ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน EPD ที่บางนานะครับที่นี่จะเป็นสถานที่ที่เราเตรียมไว้สำหรับในการอบรมครับนี่คือจุดที่เราจะมีการ เรียนรู้ปฏิบัติในการตัดต่อติดตั้งแผ่น EPD กันนะครับแผ่น EPD นั้นนะครับก็คือความกว้างของแผ่น EPD นั้นคือกว้างเมตร20ยาวนะครับ3เมตร ยาวตัดครับนี่ครับเราตัดในการที่จะติดตั้งนะครับเราจะตัดเพื่อติดตั้งให้เป็นสัดส่วนนะครับและบริเวณนี้ที่เราจะติดตั้งเพราะฉะนั้นท่านจะได้ตัดแผ่น EPD โฟมต่อแล้วก็ติดตั้งด้วยกาวต่อเพื่อโฟม U-Frame KB410 polymer ก็จะได้เป็นผนังแบบนี้และจุดนี้คือจุดที่เราจะเตรียมไว้ให้ท่านได้ลงมือทำนะครับวันที่ท่านมาท่านก็จะได้เรียนรู้ครับว่าวันนี้นะครับแผ่น EPD นั้นใช้งานอย่างไรคุณสมบัติเป็นอย่างไรและที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่ท่านจะได้ดูตัวอย่างทั้งหมดในการติดตั้งการใช้งานสนใจจองได้ครับ 0917893563 ครับ